ครับก็สวัสดีครับ มาอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นมีดอีโต้นะครับ อีโต้หัวตัด เป็น เหล็กแหนบงานตีร้อนขึ้นรูปเหล็กแหนบนะครับผม ด้ามจะเป็นแก่นไม้ ไม้จริงนะฮะตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่จริงๆมันจะมีหลายไม้นะฮะมันจะคละๆกันมา ก็กันคอกับท้ายจะเป็นสแตนเลสนะครับ ก็มียึดหมุดกัน หลุดนะครับแต่ก็ไม่หลุดแน่นอนเพราะว่า จะ ยึดกับด้ามด้วยอีพ็อกซี่ ครับ เพื่อความแข็งแรงแน่นนะครับไม่หลุด ก็จะมีอยู่2แบบนะครับแบบขัดขาวครึ่งใบกับ ขัดขาวทั้งใบนะครับ ก็งานตีร้อนขึ้นรูปนะครับชุบคมน้ำมันนะครับอบคืนไฟตามสูตรช่างนะครับ ตัวนี้ความยาวเดี๋ยวจะมาวัดกันหน่อย จะตั้งกล้องแป๊บนะครับ ความยาวตัวนี้ ใบยาว12 นิ้วนะครับ ก็จะหน่อยๆ12 นิ้วหน่อยๆบางทีก็อาจจะ12 นิ้วครึ่ง บางทีก็อาจจะ12 นิ้ว อันก็อาจจะ12 นิ้วเศษๆอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะประมาณนั้น มันก็จะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คิดว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับส่วนความยาวรวมด้ามนะครับ ยาวรวมด้ามดึงมาปั๊บ ยาว50 เซนนะครับ ยาวรวมด้าม ความกว้าง ตรงคอมีดนะครับตรงนี้ประมาณ นิ้วหน่อยๆหรือว่า2.7 เซนนะครับ ถ้าอ่านเป็นเซนจะละเอียดหน่อย ส่วนกว้างสุดนี่ก็อยู่ที่ประมาณ 7.3 7.4 ความหนา ก็ประมาณ7เซนเอ้ย7มิลนะครับ7มิลเรียวปลายนะครับ ก็ อาจจะมีเล็กกว่าใหญ่กว่า ก็เป็นธรรมดาครับงานตีมือนะครับไม่ใช่งานปั๊ม ตัวนี้ก็เป็น ขาวครึ่งใบนะครับ ยึดหมุดทองเหลืองเหมือนกัน หัวท้ายก็ปอกสแตนเลส เนี่ยฮะโตตรงโคนนะแล้วก็จะเรียวปลายไป ทำคมมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ สอนเทคนิคการลับมีดนะครับให้คมๆเหมือน ใบมีดโกนนะครับแบบให้มันเฉือนกระดาษเข้าคมระดับหนึ่งอะ ความหนาก็ประมาณเท่าๆกันนะครับไล่เลี่ยกัน งานรับประกันคุณภาพนะครับ มีปัญหาส่งเคลมได้ครับผม ก็ เดี๋ยวจะมี รีวิวนะครับต่อจากนี้นะฮะ รีวิวอยู่ท้ายคลิป ก็จะเป็นโลโก้ของทางร้านนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับอีกหนึ่งคลิปนะครับ จะมารีวิวพระเอ้ยไม่ใช่พระเขาเรียกมีดอิโต้นะอิโต้หัวตัดนะครับ อิโต้หัวตัด R9N นะครับหัวตัด ด้ามไม้แก่นแท้นะครับ มันจะมีไม้หลากหลายชนิดนะครับ กันคอตรงนี้กับท้ายจะเป็นสแตนเลสนะครับ โอ้โหมดแดงเยอะมาก ขนาดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอ้โห ลุยป่ามดแดงครับวันนี้ ตอนนี้ใบมีดจะยาวอยู่ที่12 นิ้ว หน่อยๆนะครับมันก็ จะอยู่ที่ประมาณ12 นิ้ว12 นิ้วนิดๆแล้วก็12 นิ้วครึ่งนะครับมันจะขนาดมันจะขยับ มันจะไม่เป๊ะนะครับมาตรฐานก็คือ12 นิ้ว ตัวนี้นะฮะแล้วก็ยาวรวมด้ามนะครับ ยาวรวมด้ามอยู่ที่50 เซนนะครับ50 เซนตัวนี้มันอยู่ กว้างสุด7 เซนนะครับ7 เซนความหนาประมาณ5 มิลนะครับ ขนาดเหล่านี้นะฮะมันจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับอาจจะเล็กกว่าหรือว่าหนากว่ากว้างกว่านะครับ สีไม้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับไม้จะมีหลายชนิด ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบนะเหล็กแหนบงานตีร้อนขึ้นรูปนะครับ ชุบคมน้ำมันนะฮะชุบคมเรียบร้อยเปิดคมเรียบร้อยนะครับมีการอบคืนไฟด้วยนะครับตามกระบวนสูตรช่างนะครับ เดี๋ยวมาลองรีวิวกันดูครับ อันนี้จะเป็นไม้ดิบนะครับลองไม้ดิบดู อ้าวอันนี้แห้ง อันนี้ต้นเล็กๆ ถ้า จะได้รับจากทางร้านไปอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องรับคมนะครับอันนี้ใช้ได้เลย ฟันกิ่งนี้ดีกว่า โอ้ยมดแดงก็กัด อันนี้ใหญ่กว่าแขนนะฮะท่อนไม้ นี่นะครับ คมไม่มีปัญหานะครับ ไปใกล้ๆหน่อยครับให้เห็นคม นี่นะครับ ใช้ได้หมดครับ ไม้แห้งไม้ดิบฟันตาไผ่แต่ทีนี้มันไม่มีไผ่ให้ฟันตานะครับมีแต่ไม้ในสวนอย่างนี้ข้างทาง นี่นะครับ สินค้ารับประกันนะครับ ใช้แล้วคมบิดคมเบี้ยวนะฮะคมบิน ยินดีเคลมนะครับ ทำให้ใหม่นะครับถ้าอาการมันหนักมากก็ยินดีเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ แต่แนะนำว่าต้องใช้งานให้ถูกประเภทนะครับ ไม่ใช่เอาไปฟันเหล็กหรือเอาไปงัดอะไรที่มันไม่ใช่งานของมันนะครับ โอเควันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ